สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมจ่าวิทย์นะครับ จ่าวิทย์คนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะมาเข้าสู่ นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะ เตรียมเศษผักนะครับ เศษผักได้มาจากตลาดนะครับ เศษผักได้จากตลาด เอามาทำอะไร เอามาเป็น อาหารนะครับ อาหารเสริมของไส้เดือน ทำไมต้องอาหารเสริมนะครับ ในกรณีสำหรับคนที่ เลี้ยงไส้เดือนพันธุ์ AF นะครับ แล้ว ขายนะครับ ขายตัวไส้เดือนนะครับ ขายตัวไส้เดือน ให้ตามร้านตกปลาหรือผู้ที่จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อ นะครับ หรือคนที่จะเอาไปเลี้ยง เพื่อผลิตปุ๋ยใช้ภายในบ้านนะครับ สำคัญมากตัวนี้นะครับก็คือเศษผักนะครับ เพราะว่า จะเสริมแร่ธาตุให้กับปุ๋ยที่ได้จากมูลไส้เดือนด้วย แล้วก็ทำให้ไส้เดือนของเราโตเร็วนะครับ โตเร็ว พูดง่ายๆคือมีของกินให้มันเยอะขึ้นนะครับ นอกจากมูลวัวแล้วนะครับ เศษผักนี่ผมก็ได้มาจากตลาดนะครับ เศษผักได้มาจากตลาด เดี๋ยวมาดูเนี่ยครับ ก็ได้มาเยอะอยู่ ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ แม่ค้าใจดีนะครับ แกก็ลิดออกมาให้ อันนี้ผมล้างน้ำนะครับ ล้างสองน้ำแล้วก็แช่ไว้คืนนึงนะครับ ทำเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ก็เอามาหั่นตอนเช้า ต้องแช่ต้องล้างให้ดีนะครับ เพราะว่า หนึ่งเราดูนะครับ อันนี้ก็คือ มีรอยแทะนะครับ แสดงว่าที่ได้มาของผักนี่เขาอาจจะไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ แต่เราก็ต้องล้างนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ ปุ๋ยของเราก็จะได้ปลอดสารนะครับ ปลอดสารไปด้วยนะครับ พอผักตัวนี้ผ่านกระบวนการย่อยโดยไส้เดือนนะครับ ในตัวไส้เดือนมันก็จะมีจุลินทรีย์อยู่นะครับ ที่ผลวิจัยที่เขาออกมานะครับ ที่ผมไปศึกษาข้อมูลดูใน YouTube นี่แหละครับ ก็จะประมาณ 250 ถึง 300 ชนิดนะครับ ในตัวไส้เดือนนะครับสำหรับจุลินทรีย์ นะครับ เราก็หั่นหยาบๆนะครับนะไม่ได้ทำกับข้าวนะครับ หั่นให้ไส้เดือน นะครับ เราก็หั่นไปหยาบๆนะครับ ถามว่าแล้วถ้าเกิดมันใหญ่ขนาดนี้ไส้เดือนกินได้เหรอ คำตอบก็คือกินได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ควรจะให้เขาสดๆนะครับ ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่า เราเอาไปให้ปุ๊บแล้วเราก็ไปหว่าน ในเบดดิ้งเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือ สามารถทำได้นะครับ แต่จะไม่ดีในระยะยาวก็คือ เรื่องของแมลงนะครับ แมลง ต่างๆที่จะมาตอมมดอะไรแบบนี้นะครับ มดที่จะมาขึ้นเบดดิ้งของเรานะครับ ดีไม่ดีมันก็จะมาทำร้ายไส้เดือนของเราด้วยเป็นผลเสียนะครับ เดี๋ยว หลังจากผมหั่นผักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปทำวิธีการทำยังไงให้ ผักของเรานี่พร้อมที่จะย่อยสลายนะครับ แล้วย่อยหมดนะครับ ย่อยหมด เวลาตรงกันกับที่เราจะเก็บมูลไส้เดือนนะครับ การเก็บมูลไส้เดือนของเรานะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนไส้เดือนนะครับจำนวนไส้เดือน ในกะละมังนะครับ หรือในพื้นที่ที่เราเลี้ยงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราทำกองวัสดุสูงสัก10 เซนติเมตรนะครับ ในพื้นที่หนึ่งกะละมังนะครับ เราก็ใส่ไส้เดือนไปสัก 250 กรัมถึง 300 กรัมนะครับ ใน1กะละมังนะครับ ก็คือประมาณ2ขีดครึ่ง 3 ขีดนะครับ เราก็ใส่ นะครับ มันก็จะใช้เวลาประมาณ 18 ถึง 25 วันนะครับ 18 ถึง 25 วันในการย่อยสลาย เท่าที่ผมจดบันทึกไว้นะครับ แต่ทุกครั้งที่เราเก็บมูลนะครับ มันก็จะมี ลูกๆหลานๆนะครับ ลูกๆหลานๆก็คือลูกของไส้เดือนแหละครับ ข้อดีของไส้เดือนพันธุ์ที่ผมเลี้ยงก็คือ จะผสมพันธุ์กันแทบทุกวันนะครับ มันจะผสมพันธุ์กันแทบทุกวัน เดี๋ยวไปดูวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ มูลวัวนมนะครับ ที่เราแช่แล้วเราเอาให้ดูในคลิป EP ที่1นะครับ ทีนี้เราคำถามคือเราจะทำไงนะครับ เราโกยไปเลยนะครับ โกยไปฝั่งหนึ่งก่อน นะครับ อันนี้เป็นฝาชีนะครับ ทำไมผมถึงใช้ฝาชีในการใส่ เบดดิ้งที่พร้อมใช้งานนะครับ ก็คือตอนเราหมักอยู่เนี่ย มันเปียกนะครับ เราแช่น้ำมันไว้นะครับ 3-5 วันเนี่ยมันชื้นมากนะครับ ผมก็จะตักมาเทใส่ฝาชีนะครับ เพื่อที่จะให้ น้ำเนี่ยมันสะเด็ดออกนะครับ แล้วก็ไหลลงร่องน้ำทิ้งนะครับ สังเกตผักนะครับ ผักที่ผมปลูกไว้ อันนี้ก็จะคือเป็น ปุ๋ยนะครับ ที่ผสมดินธรรมดากับปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็ปุ๋ย มูลวัวนมนะครับ ผสมกันนะครับ ก็จะสังเกตว่าเริ่มงอกแล้วนะครับ เริ่มงอก อันนี้ก็ประมาณสัก 5-6 วันนะครับ อันนี้ที่ทำไว้ นะครับ อันนี้เข้าเรื่องกันต่อนะครับ เศษผักที่เราได้มานะครับ เราก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ใส่ไปเลย ในนี้ยังไม่มีตัวไส้เดือนนะครับ ในนี้ยังไม่มีตัวไส้เดือน แล้วเราก็ เอามูลวัวนมของเราเนี่ยครับ เกลี่ยทับนะครับ ทับให้มิดเลยนะครับทับให้ไม่เห็น ผักเศษผักของเราเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็ เปิดน้ำรดน้ำนะครับ รดปกติเลยนะครับ พรมให้พอมันหมาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเสด็จน้ำผ่าน ร่องฝาชี ออกมาเองนะครับ อันนี้ก็รดน้ำ เมื่อเช้าก็รดไปรอบนึงแล้วแถมหน่อยนะครับ สำหรับ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับในช่องทางแอดไลน์อะไรนะครับ ID ก็คือ 0804009493 นะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับแล้วก็ ดูคลิปผมถ้าสนใจก็ ติดต่อผมมาก็ได้นะครับยินดีให้คำแนะนำและสอนวิธีการเลี้ยงให้ฟรี นะครับสอนวิธีการเลี้ยงให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ